ครับวันนี้มาแนะนำหนังสือมือสองกันนะครับ เราอ่านเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็เลยมาส่งต่อนะในราคาถูกๆเล่มละ100 บาท เป็นหนังสือภาษาไทย นะส่วนใหญ่เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษจะอยู่ด้านล่างนะครับ นะเป็นเกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์อันนี้ 486 อันนี้คอมพิวเตอร์ภาพรวม นะครับเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แล้วก็เล่มล่างสุด ภาษา Perl นะเขียนเว็บเพจเว็บไซต์ Black Book ด้านบนจะเป็นภาษาไทยมี DOS นะ2เล่ม Windows NT CGI นะระบบเครือข่าย Netscape Navigator 3D Studio Max โปรแกรมเขียนเว็บ NT Server ของ Microsoft นะครับที่อยู่ก็ตามนี้นะครับ เบอร์โทร ด้านนี้ก็เป็น เล่มเล็กลงมานิดนึงภาษาไทย เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เช่นเดียวกัน นะครับมี Photoshop Graphic Excel Photoshop นะครับ และอื่นๆ E-commerce Access เครือข่ายคอมพิวเตอร์ระบบ Wireless ครับโปรแกรม ตัดต่อวิดีโอ Premiere นะครับ ด้านขวาสุดจะเป็น หนังสือเกี่ยวกับเกษตรนะครับเป็นวารสาร นะเล่มละ10 บาทเหมารวมไปเลยนะครับ13 เล่ม นะมีทั้งเทคโนโลยีชาวบ้าน เกษตรกร ก้าวหน้าแล้วก็ เส้นทางเศรษฐี นะเหมารวมไปเลยอันนี้170 บาทรวมส่ง นะเกษตร ด้านนี้ เล่มละ100นะส่ง40ด้านนี้ก็เล่มละ100ส่ง40นะฮะตาม Facebook แล้วก็เบอร์โทร ที่อยู่ท้ายคลิปนี้นะครับ ครับวันนี้มาแนะนำคาสเซ็ตเทป เกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษนะครับของ Gloria ทั้งหมด8เล่ม แล้วก็ม้วนเทป เท่าไหร่ครับ16ม้วนนะครับ16ม้วน หนังสือคู่มือ1เล่มต่อคาสเซ็ตเทป2ม้วนนะครับ อันนี้ก็เป็นคู่มือการใช้ คู่มือการเรียน จากเทป นะเล่มที่1นะเป็น มีภาพมีตัวหนังสือมีคำอธิบายใช้เปิด เรียนพร้อมกับคาสเซ็ตเทป นะมีคู่มือด้วยนะครับ ชุดนี้ เมื่อก่อนก็ หลักหมื่นกว่าบาทนะ อันนี้เรา เก็บไว้อย่างดี นะท่านที่สนใจก็ ใช้เวลานานหน่อยในการเรียนรู้ภาษา นะชุดนี้ก็เหมาไปเลยนะครับ 3,000 บาท ถ้าไม่มีเดี๋ยวติดต่อมาอีกทีหนึ่งนะครับ เรามี วิทยุเทปพร้อมเปิดด้วย นะติดต่อมาที่ อยู่ ใต้คลิปนะครับ ครับวันนี้ก็มี Smart TV 55 นิ้วนะจอโค้งของ Samsung นะครับมานำเสนอ ก็ เปิด ใช้งานได้ดีนะครับแต่ภาพจะมีเส้นนิดนึงด้านล่างนะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้ปกติเสียงดีนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปชมดู ครับก็ลองคลิกเข้าไปชม นะคร่าวๆนะครับ เนี่ยครับ